มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่ม collab นะคะ Wicked X Cookie Run Kingdom กันนะคะ ถ้ามองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ในวันนี้เราขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกม Cookie Run Kingdom และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero ก็มีนะคะ ปลอดภัยหายห่วงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ พูดเลยว่าฉันชอบมากนะคะ ฉันก็เลยจัดมานิดนึงนะคะ แบบไม่เยอะน่ารักกรุบกริบนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน สุ่มนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลนะคะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ สิบ โลแรกปึ้ง มาถึงก็พ่อมดเลย อ๋อ นี่แหละ แต่ว่าได้เศษ Glinda นะคะสองเศษนะคะ Glinda นะคะ ยี่สิบค่ะ มาคนเดียวเหรอพ่อมด อ้อเน่ไม่หันหน้ามาลอย ได้เศษปะ เฮ้ย Glinda สามเศษ Elphaba สามเศษ โอเค โอเค เหมือนเศษมันจะมาแบบค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นตัวละครเนี่ยมีโอกาสที่จะโผล่มาเยอะนะคะเอาไปค่ะ ยังไงรอบนี้ เริ่มหรือยัง เออไม่หันหน้ามาเลย จ้า รอบนี้คือไม่มีเศษเลย มันแปลกๆฉันว่ามันแปลกๆนะคะ กลับไปต่อ ยังไง หวานนิดนึง ไม่หันหน้ามาเลย เออ แล้วมันมีคนบอกว่าโอ๊ยตู้นี้คือแบบ rate ดีนะ คือเธอน่าจะดวงดีเองหรือเปล่า ไม่น่าจะตู้นี้หรอก <laughs> คือเธอน่าจะดวงดีเองหรือเปล่า อาตาหวานแล้ว เออเออเออแลดู <laughs> ยังไงวะ หนึ่งตัวหรอ โอเค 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 ชาร์จพลังนิดนึง คือฉันอยากได้อัลฟาบ้านะ Glinda ก็ได้อะอะ Glinda สองเศษ ตัวอะไรก็ได้ ยังไงเราก็อยากได้ครบอยู่ดี ได้อะไรคะ อยากดู cutscene อะ ปึ้ง ฮะ Legendary ไหน Glinda Elphaba ฉัน อีแก อีนี่เอลซ่า อีนี่เอลซ่า มาทำไมวะ แล้วคือมาแต่เซดาเกลนดา งง ไหนคาวิกเก็ตอะ โอ้โห ไม่หันหน้ามาอีกละ คือวิกเก็ตฉันอยู่ไหน นะ มีแต่ตัวอื่น คือจะหมดแล้วพี่ คือยังตาแดงอยู่เลย ไหนคะเพิ่ม rate นี่คือเพิ่ม rate แต่คือเศษมารัวเลยนะ แต่ตัวละครไม่ออกเลยว่ะ เหลืออีกห้าสิบโลอ่ะ ยังไงอ่ะ ดีเหรอ ไม่หันหน้ามาลอย ฉันหวานแค่รอบเดียวนะคะตู้นี้คืออะไร คืออะไร เหลืออีกสี่สิบ จะหวานยัง ยังเหรอ ยังเลยเหรอ
ดีเหรอฮะ
ไหน
ชีวิตกูเนี่ยเอ้า
โอ้โหได้เศษจนแบบเก็บตัวไม่ได้เลยนะคะ
เนี่ย
Glinda เหลืออัลฟาบ้านะคะ สามสิบโล ทำแรงเลยเหรอ โอ้โห ยังไม่หันหน้ามาอีก แปลกๆ Glinda เอ้ยไม่ใช่เอลฟาบ้าสิบสองเศษ เหลือยี่สิบนะคะแรงมาก แรงมากพ่อมด เดี๋ยวก่อน มันเป็นพ่อมดปลอมด้วยมันไม่ใช่พ่อมดจริงเนี่ย สิบห้าเศษ อัลฟาบ้า เวละฉันจะไม่ได้อัลฟาบ้าเลยเหรอ หนึ่งร้อยยี่สิบโลของฉัน โอเคตาหวาน ขอหน่อย สามสี่ห้าตัวเนี่ยมาเลยสามสี่ห้าตัวสามสี่ห้าตัว สองตัวถูกต้อง สองตัวนี้ อัลฟาบ้ากลินดาก็ได้อัลฟาบ้าสองตัวก็ได้ นี่เศษกินดามาช่ำ คือฉันอยากดู cutscene คือฉันอยากดู cutscene ตอนเรียกชีออกมาคือมันจะเป็นยังไง จะได้ใคร ฮะ ฮะ ในกลินดากูในอัลฟาบ้ากู จบ สรุปแล้วนะคะ special หายากกว่า เอออ่ะอันนี้ใคร
สาธุเลยค่ะถ้าสมมติว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
ฮะ ฮะ กลินดาเอลฟาบ้าอยู่ไหน ข้ามเลย เพิ่ม rate จริงนะคะแต่ว่าเพิ่ม rate ใครไม่รู้แล้วเศษกลินดาออกอย่างเดียวเลย อัลฟาบ้าอยู่ไหน อัลฟาบ้าค่ะสองเศษคุณน้อง อัลฟาบ้าค่ะสองเศษ มีไหม ไม่มี โอ้โห นรกมาก คือฉันน่ะต้องเลือกไอ้ตรงนี้ก่อนนะคะ คือฉันน่ะไปเติมแพ็คแล้วฉันก็เลือกไอ้สองชิ้นนี้มานะคะเนี่ย คือมันจะให้ตั๋วสุ่มด้วยนะ คือต้องแลกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะแลกอันนี้ละกันอะ อันแรกมานะคะ นี่อันนี้คือของแต่งของนางนะคะ อันนี้คือของพาร์ท แล้วก็อันนี้ที่ฉันไปแลกมา แล้วก็เดี๋ยวฉันจะวางอันนี้ทับไปนะคะนี่ เปิง นี่เลย คือมันจะให้วันละเท่าไหร่ วันละร้อยเลยนะ นี่ อีกยี่สิบสามชั่วโมงจะ drop อันนี้ให้สองร้อยฉันได้แต่กลินดาอัลฟาบาฉันไม่ได้คืออะไร โอ้ยมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ไม่มีภาคไทยเนาะ อ่ะแบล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  เออเออ
Popular. You're gonna be popular.
เอ อ popular you gonna be popular สรุปนะคะคือตู้นี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเพิ่ม rate อะไรเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงเนาะ แต่ตัวละครน่ารักดีนะอ๋อมันมีแพ็คเด้งมาด้วยนะคะเนี่ยสี่ร้อยได้ตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวฉันจะลองเอาเนี่ยตรงเนี้ยอ้าวฉันได้เศษสองเศษอัลฟาบ้าตรงนี้ ได้พอดี นะคะ โอเคงั้น ถือว่าคลิปนี้เราได้นะคะทั้งอัลฟาบ้าแล้วก็กลินดาเนาะก็โอเคแต่ว่าโอเคแบบไม่โอเค โอเคอยู่ ไม่โอเคมากโอเคอยู่นะสมได้อีกพันหนึ่งนะคะไป กดให้หมดนี่แหละ เออหวานไหม หวานไหม หวานหน่อย โอ้โห ไหนค่ะเพิ่ม rate ได้เศษอัลฟาบ้ามาสี่เศษ โอเคเดี๋ยวฉันจะเก็บดองเอาไว้นะครับสักประมาณหนึ่งร้อยโลเนาะแล้วก็ค่อยมาทำคลิปต่อเรียกมาเลย ค่ะ
I'm through with playing by the rules of someone else's game.
อ่ะแบลแบลแบล แต่ฉากเหมือนกันเลย นะคะ เป็นปราสาทอยู่ข้างหลังปราสาทออส
It's time to defy gravity.
อ่า defying gravity I so by defying gravity เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะคะได้ตัวหนึ่งนะคะยี่สิบเศษสองตัวนี่กลินดาอัลฟาบาขายชำ นะคะสี่ร้อยได้ตัวหนึ่งนะคะรู้สึกว่า collab นี้คือมันไม่มีนะเอลซ่าเนี่ยทำไมฉันได้เอลซ่าวะ มัน Wicked ไม่ใช่หรอมัน collab Wicked นะทำไมฉันได้เอลซ่าวะอ่ะฉันใส่ท็อปปิ้งให้กับกลินดาเอลฟาบ้าแล้วนะคะมาดูนะคะว่าด่านนี้นะคะเราจะเล่นได้หรือเปล่าไปกันเลยตัวละครแบลนะ คือทำสวยมากเลยอะ เฮ้ยเราต้องดู skill ก่อนนี่ อ่ะ Popular Popular เรียกฟองมานะคะ แบลๆนะคะ เอ้ย Glinda เอ้ย Elphaba Elphaba พุ่งนี่ Elphaba พุ่ง ก็มี damage นะ เอฟเฟกต์สวยด้วยนะ ส่วนตัวฉันอะชอบเอฟเฟกต์ของ Elphaba นะ Glinda มันจะเป็นฟองสบู่แอบแอบอะ อ้าวชี <laughs> ชีโดนเทเอาโดนทิ้งไปแล้วเอา อันนี้กลินดาค่ะกลินดา ขี่ไม้กวาดแล้วก็มีเสกนะคะให้เป็นเค้กไปเลย อ่ะ Popular แบลแบลไหนดูดีว่าแบบ สามารถผ่านได้ไหม อันนี้คือเอามาลงด่านบอสแบบยากสุดนะ เป็นเนื้อเรื่องล่าสุดนะของ Cookie Run Kingdom นะคะ damage ก็ <laughs> น่ารักใสๆเหลือหนึ่งนาทีทันไหมคะ น่าจะทันอยู่ ในทีมนี้คือเอ้ย ไปแล้วหนึ่งคน Glinda ไปไม่รอด และดู <laughs> ยังไงไหวไหมสามสิบวิ เอาเถอะน้อง ดูอลการ damage อะน้อง และดูเหลือยี่สิบวิ Elphaba สู้เขา Elphaba จุก เหลือสิบวิ ตาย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  น่ารักใสๆเกิน เหลือสองวิหนึ่งวิ <laughs> ไม่ทัน ไม่ทัน <laughs> damage Elphaba เยอะกว่าโฮลี่นิดนึงให้มันเป็นแค่ของสะสมละกันนะคะเราอย่าไปมองหาแบบความเก่งของชีละกันเนาะเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันก็เป็นคุณค่าทางใจเหมือนกันนะ
Toss, toss.
ดูสิตัวละครสวยมากเลยนะคะแต่เรื่อง ความเก่งเนี่ยอาจจะแบบรอคุกกี้ที่เขาอัปเดตในอนาคตละกันนะคะเดี๋ยวอาจจะซื้อปราสาทเพิ่มด้วยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะปราสาทเนี่ยปราสาทออสนะคะ
It's time
Defying Gravity นะคะมันก็สวยดีนะหรือว่าถ้าจะไม่ซื้อเนี่ยมันก็จะมีแลกอยู่นะมันจะมีแลกอยู่ใน Mileage ตรงนี้เลยนะคะ สี่พัน Mileage นะคะก็คือเราสุ่มในตู้เนี้ยไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆนะคะจนครบ สี่พัน เนี่ยก็มาแลกตรงนี้ได้แต่ส่วนตัวนะฉันแนะนำให้แลกของพวกนี้ก่อนเนี่ยแลกให้หมดก่อนเพราะว่าของพวกเนี้ยมันจะให้ตั๋วสุ่มนะคะซึ่งตู้เนี้ยอยู่สามสิบเจ็ดวันเลยนะคะคือมันนานมากเลยนะอยู่สามสิบเจ็ดวันแจกตั๋วสุ่มให้ตลอดเนี่ยมันคุ้มมากเลยนะเพราะฉะนั้นแลกของตรงนี้ก่อนแล้วก็สุ่มสุ่มสุ่มเก็บ mileage นะแล้วก็มาแลกปราสาทได้เหมือนกันนะคะมีเวลาสามสิบเจ็ดวันค่อนข้างนานเลยนะคะน่าจะแลกครบแหละวงเล็บถ้าเติมนิดนึงอ่ะน่าจะแลกครบอยู่อาจจะยังไม่จบคลิปนะคะเดี๋ยวก่อนได้เสร็จกลินดานะคะมาเพิ่มนะคะอันนี้น่าจะสุดท้ายของจริงละอันนี้น่าจะจบของจริงละสาธุเหอะ ตาหวาน ตาหวาน หวาน จบ เฮ้ยทำไมมันดวงซวยจัง ถ้าดวงซวยแบบนี้ฉันจะไม่ตอมเยอะแล้วนะสิบโลสุดท้ายของจริงนะคะ ไปฟาร์มมานะคะ สาธุเธอค่ะ Glinda Elphaba มา Energy Energy ตาหวาน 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 Energy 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 จบ จบ พ่อมดหกเศษ อีพ่อมดออสนี่ หลายรอบแล้วนะมึง มันแอบอยู่ มันแอบอยู่ อีพ่อมดมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ พ่อมดมันไม่ออกอะ่ะ เฮ้ย เจอแล้ว นี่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 อีพ่อมดมึงมานี่ Defying gravity ปุ้ง แล้วก็หายไปเลยนี่ แล้วเดี๋ยวชีก็จะไปโผล่ที่มิติอื่น แล้วชีก็จะไปสร้างเรื่องที่อื่นต่อ ชีก็จะไม่ได้สร้างที่นี่ละ ที่เมืองออสละ ชีจะไปสร้างเรื่องที่อื่นต่อละ ไปแล้วค่ะ ไปจริงๆแล้วหน่อยมาก คือฉันพยายามฟาร์มแบบหลากหลายที่แล้วนะคะ พยายามจะสุ่มให้มันแบบได้กลินดาอัลฟาบ้านะคะ สุดท้ายก็ไม่ได้นะคะ เกลือ นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าใครไม่กดไลค์เนี่ยจะเกลือแบบฉันเลยนะ มันจะแรงเกินไปนะ เธอยินยอมเหรอ เธอยินยอมให้เกลือเหรอ ไปแล้วค่ะ ไปเจอกันใหม่ค่ะ บาย